เอาละครับ เราจะต่อจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้คือเราได้ทำ model ศูนย์สอง เอ นะครับ ซึ่งใช้ลักษณะของตัวชาร์ตตัวนี้นะครับ ที่อยู่ในลักษณะของ subsystem เนี่ย มาเพื่อรับปุ่มกด แล้วก็ออกไปที่ แอล อี ดี นะครับผมรู้สึกจะพิมพ์เกินไปนิดหนึ่งโอเค save นะครับอ่ะตอนนี้เราจะไปสู่ขั้นถัดไปนะครับ ก็คือจะเป็นฮาร์ดแวร์จริงแล้ว ตอนนี้ในการเปลี่ยนเป็นฮาร์ดแวร์จริงนะครับ สิ่งที่จะทำก็คือผมก็จะปิดตัวนี้ไป เพราะว่าเรามีของที่เราใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือผมจะไปที่ตัว model ที่เป็น test ไวจังเหมือนเดิมนะครับ ผมลบไอ้ model ที่เป็นไฟกระพริบออกไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สิ่งที่เราจะทำนะครับ สิ่งแรกก็คือผมจะเอาแกนกลางก็คือ logic เข้ามาก่อน โดยที่แกนกลางของเราก็คือจะเป็น subsystem ที่เป็นตัว state machine นั่นเองที่สร้างด้วยตัวชาร์ตนะครับของ Stateflow ผมก็จะมาคลิกแล้วก็บอกว่าผมอยากที่จะขอ browse ไปที่ตัว อี เอ็กซ์ ศูนย์สอง subsystem กดโอเค ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของการต่อปุ่มกดกับ แอล อี ดี เข้ามา แล้วก็จะไปที่ model ในส่วนที่เป็นตัวเลือกของไวจังนะครับ ว่ามันมีอะไรที่มาใช้ใน model ได้บ้าง ก็จะไปที่ตัว on chip peripheral ผมจะไปในส่วนที่เป็น input กับ output นะครับ แล้วก็จะมาดูส่วนที่เป็น จี พี ไอ โอ Digital Input กับ Digital Output ก็ลาก Digital Input แล้วก็ลากส่วนที่เป็น Digital Output เข้ามา ในที่นี้ผมจะใช้ แอล อี ดี นะครับ เป็นขาสองนะครับ ส่วนปุ่มกดนะครับถ้าดูตามวงจรเนี่ย ปุ่มกดของผมจะเป็นขาเดี๋ยวผมใช้สวิตช์ เอส หนึ่ง เนาะ สวิตช์ เอส หนึ่ง จะเป็นขา สิบหก นะครับ ขา สิบหก ไอ โอ สิบหก โอเค ในที่นี้ต้องมีข้อระวังนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นทางไฟฟ้านะครับว่าจากวงจรเมื่อกี้ที่ดูในนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูนิดนึงก่อนคือ ถ้าเราไม่มีการเซตอะไรเป็นพิเศษเนี่ย มีแนวโน้มว่าสถานะของการอ่านตัวนี้อาจจะเพี้ยนๆได้นิดนึง ดังนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นการ pull up ภายในนะครับ ตัวชิป การ pull up หมายถึงว่าเป็นการต่อสถานะของสัญญาณเส้นนี้เข้ากับไฟเลี้ยงทำให้สถานะปกติมันจะเป็นหนึ่ง เมื่อกดปุ่มจะมีการต่อลัดตรงกลางนะครับทำให้สถานะเป็นศูนย์ดังนั้นผมจะทำการ pull up ภายในนะครับ ก็ไปที่ฝั่งนี้ที่เป็น input นะครับ ขาที่ใช้ก็คือขา สิบหก นะครับ ลงมาข้างล่างนิดหนึ่งเลือกว่าใช้ pull mode แบบที่เป็น pull up นะจะ pull up หรือ pull down ต้องดูจาก schematic นิดหนึ่งนะครับว่ามันควรจะใช้เป็นแบบไหน โอเค เราก็จะมี pull up เป็นตรงนี้นะครับ ข้างในนี้ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าไปดูรายละเอียดข้างในก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัวบล็อกพารามิเตอร์ของตัวนี้ก็ยังเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะสามารถที่จะทำการ build ได้เลยนะครับ ก็เหมือนเคยก็คือไปที่แอปนะครับ แล้วก็ embedded coder เพราะว่านี้เพิ่งเปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เลยต้องตัวนี้นิดหนึ่ง แล้วก็ทำการ build ตัวนี้จะมีโค้ดในส่วนที่เป็น state flow เพิ่มนะครับ ความคาดหวังก็คือจะมีการเพิ่มโค้ดนิดหน่อย แต่ก็น่าจะ compile ไม่นานมาก น่าจะประมาณพอๆเลยนะครับ คือนาทีครึ่ง อันนี้ generate code เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เริ่มทำการ build แล้ว อืม อย่างที่คิดนะครับ ตอนนี้มัน compile เฉพาะตัวที่เป็น main โปรแกรมอยู่ ถ้าดูทุกอย่างเรียบร้อย ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าสู่ช่วงของการลิงก์แล้วมันก็จะใช้เวลาแค่นาทีนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เริ่มติดตั้งแล้ว อืม โอเค ก็เป็นไปตามที่ต้องการนะครับ ก็คือพอเรา reuse ตัวโมเดลเก่า มันก็เลยจะใช้เวลาน้อยหน่อย ในการที่จะ compile โอเค เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดผมกดปุ่มนะครับ ก็คือถ้ากดปุ่ม เอส หนึ่ง มันก็จะเป็นการกระพริบแบบช้าๆ พอกดอีกหนึ่งทีก็จะเป็นการกระพริบแบบถี่หน่อย ก็คือเป็นความถี่หนึ่งเฮิรตซ์ทุกอย่างทำงานได้ตามที่เขียนนะครับ อาจจะพอดีไม่ได้เปิดกล้องนะไม่เป็นไรนะ ก็ดูจากบอร์ดของท่านเลยนะครับ โมเดลก็จะสังเกตนะครับว่าง่ายมาก ก็คือมีแค่นี้โอเค งั้นด้วยความรวดเร็วนะครับ ก็คือก็เลยขอจบไอตัวใบงานสองนะครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแถมให้หนึ่งอันนะครับ จะเป็นการเขียนในอีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้ใช้เป็นลักษณะของตัว state flow นะครับ แต่จะใช้การทำงานของฮาร์ดแวร์เขาช่วยก็คือเป็นการเขียนโค้ดในสไตล์ของ interrupt นั่นเอง โอเค งั้นเดี๋ยวผมก็ขอบันทึกเลือกบันทึกอัดไปก่อนนะครับ